คนเกิดปีกุน เป็นคนที่มีใจอ่อนโยน ไม่ชอบแข่งขัน ไม่ถนัดแย่งชิง แต่มีพลังบางอย่างที่คนอื่นมักมองไม่เห็น นั่นคือ ความอดทนที่ยาวนาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ไม่ใช่ปีที่ดวงจะเร่งคุณให้วิ่ง แต่เป็นปีที่ดวงจะถามคุณเบาๆว่า คุณเดินมาไกลแค่ไหน และยังอยากเดินต่อในทางเดิมหรือไม่ ภาพรวมดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของคนเกิดปีกุน ปีนี้คือปีแห่งการตื่นรู้ภายใน คนปีกุนมักใช้ชีวิตโดยคิดถึงความสุขของคนรอบข้าง มากกว่าความต้องการของตัวเอง แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เหตุการณ์หลายอย่างจะค่อยๆสะท้อนกลับมาให้คุณเห็นว่า การเป็นคนดีอย่างเดียวอาจไม่พอหากคุณไม่รู้จักดูแลใจตัวเอง นี่ไม่ใช่ปีแห่งความสูญเสีย แต่เป็นปีแห่งการปล่อย ปล่อยความคาดหวัง ปล่อยภาระที่ไม่จำเป็น และปล่อยตัวเองจากบทบาทที่แบกมานานเกินไป หากคุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ ชีวิตจะค่อยๆเบาขึ้นอย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน การงาน การงานของคนปีกุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นงานที่ต้องใช้ใจมากกว่าแรง คุณอาจทำงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแล การประสาน หรือการอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้อื่น ต้นปี งานอาจดูเหมือนเดินช้าหรือไม่เป็นไปตามที่คาด แต่แท้จริงแล้วเป็นช่วงที่คุณกำลังปรับทิศทางชีวิต กลางปีเป็นต้นไป หากคุณกล้าปฏิเสธงานที่ไม่ใช่ และเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับตัวเอง งานจะเริ่มให้ผลตอบแทนทั้งรายได้และความสุข ปีนี้อย่าดูถูกพลังของความนิ่ง เพราะบางครั้งความมั่นคงไม่ได้เกิดจากการวิ่ง แต่เกิดจากการยืนในที่ที่เหมาะสม การเงิน การเงินของคนปีกุนในปีนี้อยู่ในเกณฑ์ พออยู่ พอกิน พอใจ ไม่ใช่ปีของเงินก้อนใหญ่ แต่เป็นปีของการจัดสมดุลการใช้ชีวิต คุณอาจต้องใช้เงินกับเรื่องสุขภาพ ครอบครัว หรือการดูแลตัวเองมากขึ้น คำแนะนำคือ อย่าใช้เงินเพื่อซื้อความสบายใจชั่วคราว แต่ใช้เงินเพื่อสร้างความมั่นคงระยะยาว หากคุณเริ่มวางแผนอย่างเรียบง่าย การเงินจะไม่ทำให้คุณกังวลเหมือนที่ผ่านมา ความรัก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่คนปีกุนจะเข้าใจคำว่า ความรักที่ไม่ต้องแลกด้วยการเสียตัวตน คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเข้าสู่ช่วงนิ่ง ไม่หวือหวา แต่ต้องการความเข้าใจที่ลึกขึ้น คุณอาจรู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่เหมือนเดิม แต่แท้จริงแล้ว เขาอาจกำลังรอให้คุณพูดความรู้สึกของตัวเอง ปีนี้การสื่อสารอย่างอ่อนโยนจะรักษาความสัมพันธ์ได้ดีกว่าการอดทนเงียบๆ คนโสด จะมีโอกาสพบคนที่เข้ามาในจังหวะที่คุณเริ่มรู้จักคุณค่าของตัวเอง ความรักที่เกิดจากความสงบจะยืนยาวกว่าความรักที่เริ่มจากความเหงา สุขภาพ สุขภาพของคนปีกุน ปีนี้ต้องระวังความเหนื่อยใจที่สะสมในร่างกาย อาการที่ควรใส่ใจได้แก่ ระบบย่อยอาหาร อาการอ่อนเพลีย และการนอนหลับไม่ลึก คำแนะนำคือ ให้เวลากับตัวเองมากขึ้น การพักไม่ใช่การหยุดชีวิต แต่คือการฟื้นพลังเพื่อใช้ชีวิตต่อ บทเรียนชีวิตของคนปีกุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีนี้จะสอนให้คุณรู้ว่า ความอ่อนโยนไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ และการเลือกตัวเองไม่ได้แปลว่าเห็นแก่ตัว เมื่อคุณเริ่มเคารพหัวใจของตัวเอง ชีวิตจะเริ่มเคารพคุณเช่นกัน จังหวะสำคัญของปี ต้นปี ทบทวน ปรับทิศชีวิต กลางปี เริ่มเห็นทางใหม่ที่เหมาะกับใจ ปลายปี ใจเบา ความสัมพันธ์ชัด งานนิ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนเกิดปีกุนไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งให้ใครเห็น แค่ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง ชีวิตก็จะค่อยๆพาคุณไปอยู่ในที่ที่อ่อนโยนกว่าเดิม คาถาเสริมดวงคนเกิดปีกุน คาถา ใจอ่อนโยนแต่ไม่ยอมให้ใครทำร้าย ปีนี้คนปีกุนไม่ได้อ่อนแอ แต่ใจดีเกินไปกับทุกคน ยกเว้นตัวเอง คาถานี้ไม่ใช่เพื่อขอให้ชีวิตง่าย แต่เพื่อให้ใจมีขอบเขต คาถา ตั้งนะโมสามจบก่อนสวด พุทธังเมตตาในตน นะโมพุทธายะ ธัมมังใจรู้เท่าทัน นะมะพะทะ สังฆังปัญญาคุ้มครอง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ วิธีสวด สวดก่อนนอนหรือหลังวันที่เหนื่อยใจ สวดช้าๆ เสียงเบาหรือในใจ ไม่ต้องขอพรใดๆ เพียงตั้งจิตว่า ขอให้ใจฉันปลอดภัย คาถานี้ช่วย เสริมพลังใจ ลดความรู้สึกผิดจากการเลือกตัวเอง ทำให้เมตตาไม่กลายเป็นภาระ สีมงคลสำหรับคนเกิดปีกุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีแห่งการเยียวยาและความอ่อนโยนที่มั่นคง สีส่งเสริมดวงหลัก สีฟ้าอ่อน สีฟ้าหมอก ช่วยปลอบใจ ลดความกังวล เสริมความสงบ สีเขียวพาสเทลหรือเขียวอ่อน เสริมการฟื้นฟู เยียวยาและความสมดุล สีชมพูอ่อนหรือโรสควอตซ์ เสริมความรักต่อตนเองและความสัมพันธ์ที่อ่อนโยน สีที่ควรหลีกเลี่ยงหรือใช้แต่น้อย สีแดงจัดหรือสีดำเข้ม จะกระตุ้นความสเตรสและอารมณ์ที่หนักเกินไป ทิศมงคลสำหรับคนเกิดปีกุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทิศแห่งการพักใจและการเริ่มต้นใหม่อย่างสงบ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมการเยียวยา ความสัมพันธ์ และพลังชีวิต ทิศตะวันตก เสริมความอบอุ่น ความมั่นคง และการดูแลตนเอง การใช้ทิศให้เกิดผล ตั้งหัวนอนหรือมุมพักใจหันไปทิศมงคล สวดคาถาหรืออธิษฐานใจหันหน้าไปทิศนี้ ไม่ต้องเปลี่ยนสถานที่ แค่เปลี่ยนทิศทางความใส่ใจ บทปิดท้ายเสริมดวง ปีนี้ คนเกิดปีกุนไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งให้ใครเห็น แค่ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง ชีวิตก็จะค่อยๆพาคุณไปอยู่ในที่ที่อ่อนโยนกว่าเดิม